ครับผมตอนนี้ก็ ตำแล้วแล้วเนาะเดี๋ยวใส่ข้าวปุ้นเข้าไปครับ ใส่ข้าวปุ้นเข้าไป ใส่ลงไปเลยครับ ครับใส่ข้าวปุ้นลงไปแล้วนะครับเนาะ คนครับให้เข้ากัน ตำแตง ซั่วแตงนะครับมื้อนี้ ตำซั่วแตง นี่ครับแซ่บๆน้ำกันเด้อพี่น้อง เอาขั้นตอนสุดท้ายผมก็ใส่หนังไก่ครับ เอาหนังไก่เฮาลงไปครับ เทลงไปเลยซื้อมา นี่ครับ นี่ครับคนแนวนี้ครับ มองได้สีแซ่บก็เฮ็ดหาเอาเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ คลุกกันครับ อ่ะเรียบร้อยครับเดี๋ยวไปเทใส่ถาดครับ ครับผมพี่น้องครับเทใส่ถาดเรียบร้อยครับผม มามาพี่น้องมามานี่ มาแสบน้ำกันเลยครับนี่ครับมี หนังไก่ทอดกรอบๆใส่ร่วมไปเลยครับมีขนมจีนตำแตง ปูปลาร้า แม่นปูปลาร้า ตำแตงปลาร้าเนาะครับนัวๆครับผมใส่หนังไก่ลงไปเลยครับ มาแซ่บๆน้ำกันครับผม สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับ วันนี้มามาครับผมเลี้ยวแล้วครับนี่ครับ ตำแตง ซั่วข้าวปุ้นนะครับเนาะ ตำแตงซั่วข้าวปุ้นแล้วก็ใส่หนังไก่กรอบลงไปน้ำครับ นี่ครับหนังไก่กรอบ มาแซ่บๆน้ำกันด้วยครับพี่น้องสุขุสุขคนครับ ซิมมาก่อนซิมมาก่อนนะครับเนาะ อืม แบบนี้ครับ มามาพี่น้องมา จานเด็ดมันนี่จานเด็ดครับ ไม่ต้องกินเขาครับมันนี่ อืม แซ่บขนาด ใส่บักกอกกว่างนะ อืมห่อนแห้งครับพี่น้อง มันนี่ห่อนแห้ง มาครับ อืม ตำซั่วข้าวปุ้นแตง ใส่หนังไก่เนาะ คนร่วมกันไปเลย นี่ครับทักทายสุขุสุขคนนะครับ ที่เข้ามารับชมครับผม มามาแซ่บน้ำกันเด้อพี่น้องเลย ผักกับก็บ่มีครับ มีผักอันนี้ละผักกาดหอมผักสลัดนี่ครับ อย่างเดียว เอาง่ายๆนะครับเนาะมื้อนี้เอาง่ายๆแซ่บคือเก่าครับผม อืม ตำแบบนี้ก็แซ่บคือกันเนาะครับเนาะ อืม คำใหญ่ๆเด้อพี่น้องเลย เอา เข้าได้ว้าวคำเหนียว รุ่นเด้อ อืม มาเด้อครับ กินข้าวกินปลานำกันเด้อครับ โอ้แซ่บแห้ง โอ้บ่สินะ เฮ็ดกินตลอดเลยนะแบบนี้ แซ่บนะครับพี่น้องครับผู้ใดเคยกินจังซี่เนาะแซ่บเด้ อืม เสียดายผักมีบ่หลายครับ มาเด้อครับพี่น้องครับสุขุสุขคนครับผม อืม จ้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปคือเก่าครับผม เดี๋ยวจัดการต่อหลังไมค์ครับ มาทักทายพี่น้องสุขุสุขคนนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับทั้ง TikTok หรือว่า YouTube นะครับ ลูกอีสาน Channel นะครับขอขอบคุณ ทุกท่านกดไลค์กดติดตามกดหยังก็ได้ครับผม คอมเมนต์มากก็ได้ครับผม <laughs> คอมเมนต์มาเด้อพี่น้องผู้ใดหูจักกันเนาะครับเนาะคอมเมนต์มาได้ครับ แซวกันเล่นก็ได้ครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ขอตัวลาไปแล้วครับผมขอบคุณครับ